วันที่ 24 มกราคม บริษัท SME จำกัด สั่งซื้อสินค้าเลขที่ 810 ตามใบเสนอราคาสินค้า มีรายการคือ คอมพิวเตอร์ 2 เครื่อง เครื่องละ 26,000 บาท ส่วนลด 2% และสมาร์ทโฟน 1 เครื่อง เครื่องละ 11,000 บาท ให้ส่วนลด 1% มีเงื่อนไข 2/10 n/30 เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้า จากนั้นกด Workflow ค่ะ เลือกใบสั่งขาย SO กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เราจะให้ระบบ Running ให้ ส่วนเลขที่อ้างอิงโจทย์บอกมาคือ 810 วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่ 24 เดือน 1 ปี 58 รหัสลูกค้าให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหานะคะ โจทย์บอกมาคือบริษัท SME C3 กด Enter เลือกค่ะ ค้นใบเสนอราคาเปลี่ยนเป็น Y ช่องเลขที่อ้างอิงให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ จะมีรายการใบเสนอราคาเลขที่อ้างอิง QS 0001/0000001 กด Enter เลือกค่ะ กดโอเคค่ะ จะได้ยอดสุทธิเท่ากับ 66,179.50 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์จึงกด No นะคะ